Modern Night TV Have a Good Dream ร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต Snack Jack Isuzu Mu 7 Super Platinum ตราหมีซีริโอ น้ำดื่มช้าง AJ
คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์โฮสเตส Oh yes.
คิดจะไปเป็นพาราดอนจะไปเล่นละครหรือว่าเราจะไปลองเล่นเบส Oh yes.
สนับสนุนโดย Isuzu Mu 7 Super Platinum เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลาของชีวิต
ฝันของเธอ
AJ Mobile Phone พระเอกตัวจริง
คิดได้
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 2 ครับ จากเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการปั้นฝัน ในโจทย์ที่ต้องการเน้นคุณค่าของการให้ความสุขกับคนฟัง และให้คืนสู่สังคม นั่นก็คือโจทย์เพลงฮิตที่เคยโด่งดังในอดีตและนำกลับมาทำใหม่ครับ โดยเทรนเนอร์เกลิกและน้องโครอีได้รับโจทย์เพลงที่หินกว่าใครเพื่อน และในวันนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องขึ้นโชว์ในโจทย์เพลงฮิตกันแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามครับ ตอนนี้ทุกๆคนก็พร้อมที่จะเดินทางไปให้ความสุขกับคุณผู้ชมกันแล้วล่ะครับ แต่ทุกคนก็ยังคงคาดเดาครับว่าจะต้องไปขึ้นโชว์ที่ไหนกัน
โอ้ที่นี่เองเหรอ
ชอบอีกแล้วสามารถ
งานกาชาดงานกาชาด
ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้น้องๆทุกคนจะต้องมาขึ้นโชว์กันที่เวทีงานกาชาดนั่นเองครับ
วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตกันที่สวนอัมพร สวนอัมพรของเราเนี่ย วันนี้คนดูเยอะด้วยนะ I Will Survive สายเสน่ห์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนักปั้นฝันและศิลปินตัวน้อยทุกคน ที่นี่คือสวนอัมพร และเราอยู่ในงานกาชาดงานแฟร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการของเรานะครับ เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากรองศาสตราจารย์อรุณีประภาหอมเศรษฐี จะมาเล่าถึงวัตถุประสงค์ของงานกาชาดและกิจกรรมพิเศษในปีนี้กราบเรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับงานกาชาดนะจริงๆเราก็จัดมาแล้วถึง 88 ปีนะคะแล้วก็สำหรับในปีนี้นะคุณเอกคะที่จะให้น้องๆเนี่ยนะคะได้ร่วมกันทำกิจกรรมก็คือว่าเราจะมีธีมงานปีนี้ก็คือรวมใจถวายราชสดุดีถวายพระพรพระภูมิทรงพระเจริญนะคะเป็นหัวใจแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนชื่อนะคะเพื่อถวายพระพรพระองค์ท่านได้นะคะซึ่งเราก็จะ รับบริจาคหรือขายเนี่ยนะคะดวงละ20 บาทนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะรายได้ทั้งหมดก็จะบำรุงสภากาชาดไทย
ในสัปดาห์นี้ทุกคนจะต้องร่วมกันปฏิบัติภารกิจพิเศษนั่นก็คือ เราจะให้ทุกคู่เนี่ยออกไปจำหน่ายหัวใจถวายพระพรรอบบริเวณงานกาชาดแห่งนี้นะครับ จากนี้ไป ก็ขอให้ทุกคนออกไปสัมผัสความอิ่มเอมใจด้วยการทำกุศลอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ได้ณ บัดนี้ครับ
และช่วงหน้าเรามีภารกิจพิเศษและโชว์ของน้องๆรออยู่ห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดยสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี Air Train Train Home Comfort Solutions และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องขึ้นโชว์ในโจทย์เพลงที่เน้นในเรื่องของคุณค่าของการให้ความสุขกับคนฟังและให้คืนสู่สังคม
สวัสดีครับผู้ชมที่อยู่หน้าเวที The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปีที่2นะครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันของศิลปินตัวน้อยๆในวันนี้เนี่ยนะครับ ทุกท่านนะครับยังสามารถที่จะส่งแรงใจเป็นเงินบริจาคสนับสนุนคู่ที่ตัวเองชื่นชอบนะครับลงในกล่องที่เราจัดเตรียมไว้ให้ทั้ง4จุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขายกให้ดูนิดนะครับว่า4จุดอยู่ตรงไหนบ้างรู้สึกจะอยู่ทางหน้าเวทีเนี่ย2จุดนะครับแล้วก็อีก2จุดจะอยู่ด้านหลังนะครับลองมองดูนะครับ ซึ่งเงินบริจาคเนี่ยนะครับ ก็จะรวมเป็นคะแนนพิเศษในการตัดสินในวันนี้ด้วยและรายได้ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะมอบให้กับสภากาชาดไทย
กติกาการตัดสินของรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 2 คะแนนของผู้ชนะครึ่งหนึ่งจะมาจากคะแนนรวมของคณะกรรมการในแต่ละสัปดาห์และอีกครึ่งหนึ่งจะมาจากคะแนนโหวตในวันคอนเสิร์ตสดครั้งสุดท้าย
คู่แรกที่จะมาให้ความสุขกับทุกๆคนนะครับ ผมขอเริ่มจากที2น้องตุลและเทรนเนอร์เทพครับ
20 บาทครับกาชาดครับ
ก่อนที่จะไปดูน้องตุลเขาโชว์ เราตามไปดูพวกเขาทำภารกิจพิเศษ ขายดวงใจช่วยกาชาดกันก่อนครับ ดูหน่วยก้านของน้องตุลแล้วเซลแมนมืออาชีพโอ้ยยังอายเลยครับแหมก็เล่นขายไปอวยพรไปพี่ๆป้าๆเขาก็เลยช่วยอุดหนุนกันเต็มเลยครับ
ขอให้ทุกคนรวยนะคะ ขอให้โตเร็วๆนะคะ
ไปพอก็ด้วยลูก
ใครที่สนใจก็ซื้อได้นะครับ20 บาทนะครับ
sample กันพอหอมปากหอมคอแล้ว เราไปดูน้องตุลเขาโชว์แบบเต็มๆบนเวทีกันเลยครับ
ใจมันจำเธอไม่จางหากขึ้นไปไม่ยัง นอนละเมอมันทุกวัน ว่าเธอมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา วนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อก็จนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจเพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาแล้วคว้างไปยิ่งกลับมาแล้วฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม ฟัน คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาแล้วคว้างไปยิ่งกลับมาแล้วฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม ที่เดิม ขอบมากครับ
ก็เมื่อกี้ได้แสดงความสามารถไปแล้วลูกเมื่อกี้มั่วหรือเปล่าลูก
ไม่
ไม่มั่วใช่ไหมเมื่อกี้ต้องเต้นนี่ล็อกอะมันต้องอย่างนี้ไง
โอ้ยไม่มีการกระโดดหรอกแต่มันเสียงก็กระชักแต่มีเชือกกันลองดูไอ้ป้าแม่ดูเดินมันกระชาก
นี่แหละเด็กสมัยเนี้ยโอเคครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอเชิญทีมต่อไปนะครับทีม T6 ครับ และเทรนเนอร์แหวนครับ
พูดด้วยตัวเองก็คงจะไม่ดีหรอกเอาที่ว่าคนที่ก็ทำงานเลยดีกว่าน้องตูนเมื่อกี้เป็นไงมั่นใจขนาดไหน
มั่นใจ 1,000,000% ครับ
ถ้าบังคับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้
ทำท่าบังคับได้ไหมท่าเต้นอ่ะ ทำได้ไหม
ทำได้ป่ะวันนี้